สำหรับกิจกรรมปฏิบัติธรรมสำหรับชาวท้องถิ่น พระอาจารย์ได้แนะนำให้ชาวท้องถิ่นได้เรียนรู้วิธีการทำสมาธิ โดยการนำใจมาวางที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ซึ่งเป็นเหมือนประตูใจไปสู่แสงสว่างและความสุข ด้วยการนึกถึงดวงแก้วและท่องบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังอย่างเบาสบาย พร้อมกับปรับร่างกายให้สบายผ่อนคลายไปพร้อมๆกัน ซึ่งทุกท่านได้เรียนรู้การทำสมาธิเบื้องต้น และได้รับประสบการณ์จากการนั่งสมาธิ โดยหลายท่านรู้สึกเบาสบายผ่อนคลาย มีความสุขในการปฏิบัติธรรม พร้อมกันนี้ยังได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และให้กำลังใจในการปฏิบัติธรรมซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมต่างมีความสนใจและได้ซักถามข้อสงสัยหลายประการ ซึ่งพระอาจารย์ได้เมตตาตอบข้อซักถาม สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ ภายหลังจบโครงการหลายท่านตั้งใจจะกลับไปฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้าน และถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาร่วมกันฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายซีแอตเติลอีก เพราะบรรยากาศที่วัดเป็นสัปปายะเหมาะกับการนั่งสมาธิค่ะ